คดีฆาตกรรมที่ไม่คลี่คลาย เรื่องเริ่มต้นเมื่อมิคาเอล บอมควิสต์ นักข่าวสายสืบสอบสวนแห่งนิตยสารรอบพันปี ถูกตัดสินหมิ่นประมาทโดยแพ้คดีความกับนักธุรกิจชื่อดังฮันส์ เอริก เวนเนอร์สตรอม ทำให้ชื่อเสียงของเขาพังทลาย หลังจากคดีสิ้นสุด เขาได้รับข้อเสนอจากมหาเศรษฐีชื่อแฮนริก เวนเกอร์ ให้มาสืบคดีเก่าเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน การหายตัวไปอย่างลึกลับของหลานสาวสุดที่รัก แฮเรียต เวนเกอร์ ที่หายตัวไปจากเกาะของครอบครัวในปี หนึ่งเก้าหกหก โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ การเริ่มสืบคดีของมิคาเอล มิคาเอลตัดสินใจรับข้อเสนอและย้ายไปอยู่ที่กระท่อมในเกาะเฮเดสตัส ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุ เขาเริ่มศึกษาข้อมูลเก่าๆ รูปถ่าย ปฏิทิน ตำรวจ และสมุดจดของเฮเรียต โดยหวังว่าจะพบเบาะแสใหม่ๆ ในขณะเดียวกันเขาก็ได้ค้นพบความขัดแย้งในตระกูลเวนเกอร์ที่เต็มไปด้วยการเมือง ความเกลียดชัง และความลับอันดำมืดที่ฝังลึกในสายเลือด การแนะนำลิสเบธ สลันเดอร์ ลิสเบธ สลันเดอร์ แฮกเกอร์อัจฉริยะ ผู้มีอดีตอันเจ็บปวด เป็นคนสืบประวัติของมิคาเอล เฮดริก มาก่อนหน้านี้ เธอมีบุคลิกเย็นชา ผิวขาวซีด สักลายทั่วตัว และมีบาดแผลทางจิตใจ เธออาศัยอยู่แบบเงียบๆ มีผู้พิทักษ์ที่ควบคุมการเงินของเธอ และต้องเผชิญกับการถูกล่วงละเมิดโดยผู้ปกครองคนใหม่ที่ชื่อบีเจอร์มาน การตอบโต้ของลิสเบธ หลังจากถูกบีเจอร์มานข่มขืน ลิสเบธวางแผนแก้แค้น เธอบุกไปที่บ้านเขา มัดเขาไว้และบังคับให้สารภาพทุกอย่าง ขณะเดียวกันก็สักข้อความประจานไว้ที่ท้องของเขา เธอบันทึกวิดีโอเหตุการณ์ไว้เป็นหลักฐาน และใช้มันควบคุมเขาเพื่อให้เธอมีอิสรภาพทางการเงินอีกครั้ง มิคาเอลเจอกำแพง มิคาเอลเริ่มค้นพบเบาะแสบางอย่างจากสมุดบันทึกของเฮดริก เช่นรหัสตัวเลขที่ดูเหมือนจะไม่มีความหมาย และรูปถ่ายในงานเลี้ยงก่อนวันหายตัว เขาติดต่อผู้เชี่ยวชาญหลายคนแต่ยังไม่เข้าใจรหัสเหล่านั้น การร่วมมือของมิคาเอลและลิสเบธ มิคาเอลขอความช่วยเหลือจากลิสเบธ ซึ่งแฮกเข้าไปหาข้อมูลจำนวนมาก และช่วยถอดรหัสปริศนาตัวเลขเหล่านั้น กลายเป็นรหัสในพระคัมภีร์ และเชื่อมโยงไปถึงคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เหยื่อเป็นผู้หญิง ซึ่งถูกทรมานอย่างโหดเหี้ยม คดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ทั้งสองพบว่าเหตุการณ์หายตัวของเฮดริกอาจเกี่ยวข้องกับฆาตกรรมต่อเนื่องที่ฆ่าผู้หญิงตามคำในพระคัมภีร์ เงื่อนงำทั้งหมดพาไปยังสมาชิกในครอบครัว แวนเกอร์โดยเฉพาะมาร์ตินแวนเกอร์พี่ชายของเฮเรียตที่มีท่าทีแปลกประหลาดเผชิญหน้ากับปีศาจมิคาเอลเข้าไปในบ้านของมาร์ตินและถูกจับตัวได้ มาร์ตินเผยว่าเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าผู้หญิงมาตลอดหลายปี แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ฆ่าเฮเรียตแม้เขาอยากจะทำ ก่อนที่มาร์ตินจะฆ่ามิคาเอล ลิสเบธโผล่มาช่วยไว้ทัน และขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่ามาร์ตินที่พยายามหนีจนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ความลับของเฮเรียต เมื่อขุดลึกลงไปอีก มิคาเอลและลิสเบธพบว่าเฮเรียตยังมีชีวิตอยู่ เธอหนีออกจากเกาะเพราะกลัวมาร์ตินและพ่อของเธอ ซึ่งเป็นพวกชอบความรุนแรงและล่วงละเมิดเธอมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้เธอใช้ชีวิตอย่างเงียบๆในนามใหม่ที่ออสเตรเลีย ความสัมพันธ์ที่ไม่ลงเอย หลังจากไขคดีสำเร็จ มิคาเอลกลับไปกอบกู้ชื่อเสียงจากฮันเอริก เวนเนอร์สตรอม โดยใช้ข้อมูลที่ลิสเบธขโมยมา แต่เมื่อลิสเบธพยายามแสดงความรักและซื้อของขวัญให้เขา เธอพบว่าเขากลับไปคืนดีกับแฟนเก่าแล้ว เธอโยนของขวัญทิ้งและเดินจากไปอย่างเงียบๆ